สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไปหาเห็ดตราบนะคะ
วันนี้น้องเล็บจะไปหาเห็ดตราบนะคะ ไปทางไหนครับ
ไปทางนู้นเลย
ตามน้องเล็บนะคะ พี่ดอนก็ไปก่อนน้องเล็บแล้วสวัสดีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพา น้องเล็บนะคะ ไปหาเห็ดนะคะ ก็จะตามพี่ดอนนะคะ ขึ้นไปหาเห็ดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เจอหน่อไม้มาแล้วก็
นี่ และ
ฮะ
นี่
น้องเล็บเรียกแม่ทำไมครับ
นี่
อ๋อโอ้ยน้องเล็บเจอเห็ดนะคะ
เลย
นี่นะคะ โอ้โห พอเดิน
กายไฟเพิ่งเนาะ
ไม่เห็นเลยนะคะ
ไปพี่พี่พี่
ไหนครับไหนครับโอ้โห
พี่พี่พี่
ตรงนั้นก็มีใช่ไหมคะ
โอ้ กระจูอยู่สูง
โอ้โหดอกตูมก็มีนะคะ
โอ้เจอเห็ดปวกอีกแล้วเลย
โอ้โหเห็ดปวกนะคะ วันนี้หมานนะคะ จะให้น้องเล็บเก็บนะคะ ให้พี่ดอนหาไว้ก่อนนะคะ แล้วให้น้องเล็บเก็บก่อนนะคะ
เอาตรงนี้บ่
เดี๋ยวนะคะน้องเล็บเดี๋ยว น้องเล็บเป็นอะไรวะ
เดี๋ยว นี่นั่งหา
จะให้น้องเลย
ไปเบิ่งก่อนเด้อ หาเลาะเบิ่งก่อน
ก็จะงัดขึ้น นะคะ แล้วก็ดึงออกมา
อ๋อ <laughs> ตีนมันหักมันน้องเล็บไป
หัก
เอาน้องเล็บเล็บได้แดงได้ปะเสมแล้วก็น้องเล็บเอามีดมาลูกเอามามีดมา เอามีดมาเอาซอตีนเอานี่ นะคะ จะให้น้องเล็บเก็บเห็ดนะคะ จะเป็นเห็ดปวกนะคะ เอาใส่กระตาเลยน้องเล็บมาเสื้อกระจังเลยละ จิ้มมาเลยไม่ได้หอดตีนยาวกับพี่เป็นเพอดอก บอกเลย
เอ้ยนี่ก็สามดอก
ติดลุดละ
ตีนล้นมีเป็นเพอดอกตัดเอาเลย ตาดอนมาเก็บซอยน้องเล็บแน่
เดี๋ยวฟ้าเอาตัวนี้ก่อน
ดอกใหญ่ดอกงามอยู่
ดอกงามอยู่
ดอกงามนะเนี่ย
ครับก็จะเอานะคะเอาตัวนี้ก่อน
เอาไปเลยก่อน
สวยๆเลยครับนี่ งามไป ชอบเอาน้ำผู้ร้ายแล้วดึงให้นี่ย้ายนะ
โอ้ย จะให้น้องเล็บเป็นคนงัดนะคะ ใช้เสียม มันจะเป็นคนงัดน้องเล็บงัด เอาไม่ได้นะน้องเล็บมันเป็นแบบนี้แล้วนะ
อย่าเด้อครับต้องเติมมันน้อยๆ
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะน้องเล็บก็จะเก็บ ตรงนี้นะคะนี่นะคะเป็นเห็ดปวกนะคะ โอ้โหวันนี้หมานนะคะ มากเลย
หรือเอากระดูกไม้ก็ได้
นั่นนะ ไม่ได้จงนั้นเลยอันนี้ครับ ฝั่งนี้นะคะ
นี่ครับเห็ดโคน ดอกที่สวยเลย นี่ครับโอ้โห
นี่นะคะ
หาดนี่แหละ ไปลอกขี้ดินเอา
เก็บเลยสองพ่อลูกช่วยกันเก็บเห็ดนะคะ นี่นะคะ ก็แรกเริ่มนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ1 2 3 4 ดอกนะคะ
เดี๋ยวถ้ายาวๆอย่างนี้นะถ้าไม่ขาดนะครับ
นี่นะคะ
ก็เอายาวๆอย่างนี้เลย ถ้าเรา เอาลงไปถึงโคนมันนะครับผม
เอาบ่ เอาอยู่เอามีดไปตัด
จะกล่องไว้สักก้อนแล้วเลาะเอาเนาะ นี่เราเลาะไปพอบอก
เก็บมันมากองไว้แล้วก็เลาะก็ได้เก็บมันมาแต่อันนั้นนะกองไว้
เห็นแล้วไหมดอกแบบ
แล้วจังเลาะเอา อันนี้ก็ได้นี่มันเป็นมาเลย
นี่ครับก็จะ
ก็จะเก็บแล้วค่ะ
ยาวอย่างนี้ครับถ้าตัวไหน
อันนี้นะคะ
ถ้าดอกไหนมัน ขาดก็จะ ไม่ยาวเหมือนกันนะ
ขออนุญาตนะคะมาฟังนี้นะคะ
แม่ว่าตับไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็ใช่นะคะ
แม่นี่3 ดอกเลยนี่
น้องเล็บเรียกนะคะ
แม่
ก็หาน้องเล็บก่อน โอ้โห
นี่
ตรงนี้ก็เจอแล้วนี่ก็เป็นเห็ดปวก นั่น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 ทั้งนั้นนะน้องเล็บ
เห็นแล้ว
นี่ค่ะ
โอ้ช่อง เฮ้ย
อย่า
เฮ้ยช่อง น่าจะได้แล้วนะครับ
ได้กี่ดอกแล้วครับ
ดึง ดึง หน่อยเงี้ยวนี่ง่าย
งามจ้ะ
หอมหอมใช่ไหม
ดอกแบบว่าไม่ได้เผือกนี้เลย
หอมแล้ว
หอมอ่ะนี่ติ่งน้ำเย็บนี่เย็บแล้ว แม่เฮ็ดเพื่อนในเหลืองๆนะ
ที่เลย
เอาบ่ไม้นะ
ไม่มีเห็ด
พี่
จักแล้วเห็ดพะเลยเลย เห็ดอันนี้บอก
เรื่องสีเหลืองนะครับแต่ มันเป็นสีขาวนี่ก็ ป้าเก็บเอาแม่นี่มั่งนี่นะให้เย็บได้เย็บจ้ะ ต้องได้เก็บดอกนี้ได้
ทางลงลึกๆไม่ต้องไปทางคือคูดคือเงามันไม่ทาง
ไม่ได้ดอก นั่นตุบแล้ว
ออกไก่นี่มันที่อันนั้นมัน นี่ฮะ นี่
มันไม่ได้ถือน้องเล็บ ถืออยู่บ่
ได้การอยู่ใช่ไหมนะ
ที่เลยวังน้องเล็บ
นี่
โอ้โ
ใหญ่ๆ
ได้อยู่ทางไป
ห
มันก็ไป อย่าไม่ต้องออกคือนะลักษณะนั้นเลยซอดเข้าไปแล้วงัดขึ้น
นี่นะคะ เขาแบ่ง
นี่ครับก็จะให้ น้องเดฟเอามาให้แม่
เอา เสียบรูด
ลอกดินออกนะครับ
ก็จะขูดดินออกนะคะ
<laughs> ไม่นี่เสียบรูด
บอกน้องเล็บงัดจนเสียบ
ฝังอยู่ที่ดิน
เอาซับแล้วน้องเดฟนะอยู่ตีอยู่เสียนะ
เอา
ดอกนั้นนะ
ไม่ได้ทันเห็นมันเป็นดอก
มาเลยดอกจุ่มด้วยนั่นน่ะโอ้ยดอกให้ญ่ดอกอ้วนด้วย
โอ
ที่เราน้องเลย
นี่
นั่นน่ะดอกอ้วนด้วยนะ
เบิ่งอีดูมีแม่มันได้อยู่ติ
ถ้า
ซาซาเบิ่งดูนี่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 เบิ่งดูนี่
เอ๊ะนั่นดอกอ้วนเลยนะน้องเด็กอ่อนไม่ดอกนั้นนะคือเมียว
นี่
นี่ดอกนี้แล้วน้องเรียกงัดจุดสี่
นี่ครับ ก็น้องเด็กก็จะ
แล้วมีแม่มันได้อยู่ที่หม่องเก่าเฮาไปเอานะก็
งัดเสียมหลุดนะครับ ไปเบิ้งแล้วหมู่หวานนี่
มันถมออกหมดนี่
เด็กมาเลย
ยังได้จะพอเลยนี่
แน่มาเลยนะ
เสียรุดอีกแล้ว
ดอกจุ่มเดี๋ยวไปตามไม้
ซะเบิ่งดูมันได้อยู่แต่มันปกขี้เยอะนั่นน่ะ
เดี๋ยวหาเบิ้ง
ดอกนี้นะรุดแล้วนี่
เดี๋ยวนะครับต้องดูก่อน
บิดแล้วนี่เนาะ
มาเลยมาเลย
แม่
ละ
เสียรุดเลย
แล้วเฮามีซะเอามันบ่ละบ่คือเดียวเฮาละเฮา
นะครับ น้องเดฟก็จะ
งัด
เลยสะหาสะเบิ้ง
เออ ดอกน้อยนี่นะส่งก็ได้หลายอยู่ได้
เดี๋ยวสะบุมยังอ้อเห็นว่ามีนั่นนะ น้องเดฟมาแล้วพี่น้องเดฟ พี่
แม่ดอกบานพักสิไหน
น้ำได้บ่น้องเล็ก
นี่ นะครับนี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โห สวยๆเลยตัวนี้ ดอกเริ่มบานแล้ว ดอกจูมครับตรงนั้นนะครับดอกจูม ฝั่งนู้นก็แม่ผู้ใหญ่กำลังลอก
ข้างคุณสามดอกนะพ่อ
เอาเลยน้องเดฟนี่น้องเดฟจะให้น้องเดฟ เป็นคน สับลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ
บ่อยากกันยุ่งมันมีเอาไฟน้ำ
โอเคโอ้สวยๆเลยน้องเดฟ นี่ครับน้องเดฟก็จะงัดแล้วก็ รากมันจะเยอะจะยาวนะครับ
ดึงเลย
น้องเดฟบอกให้ดึงเลยนะครับเนี่ยยาวอย่างนี้นะครับผมเนี่ย
ดึงไม่ได้บอก
น้องเดฟไปให้แม่ลอกไป
แบบ เอาเว้นก่อน นี่นะคะ
นี่ครับน้องเดฟโอ้โห สวยมากเลยน้องเดฟโอเคน้องเดฟ นี่ครับโอ้โหดอกจูมเนาะน้องเดฟ
ครับ โอ้ดอกจูมสวยงามมาก
น้องเดฟเนาะนี่
แม่ว่าไง
สิเลยน้องเล็ก
เบิ้งน้ำไหวได้
โอ้แม่นเพิงเนาะพี่ยักมาพี่นี่นะ
นี่ จูมสวยมากเลยครับ
น้องเด็บเธอน้องเด็บท่ายเธอพอเก็บพออยู่เครือค่าย
นี่ น้องเดฟจะให้น้องเดฟถ่ายนะครับ เดี๋ยวมาอีพอตัวนี้อีพอจะ
ขอไปนะครับกองสายนิดนึง น้องเดฟอยู่ไกลๆนะครับดอก
อันนี้
เห็ดก็ออกเยอะนะครับ
เยอะมากเลยน้องเดฟ เป็นพงเลยน้องเดฟนี่
พงเลยบอก
พงแหละเนาะให้ปลูกเนาะ มันรากมันจะยาว
ขายเลยน้องเล็บให้มันได้หลายนาทีค่ะ
เข้าไกลไม่ได้นะครับเข้ายาก
นี่ค่ะ
ปืดขึ้นมาตรงนี้ ปืดได้ปะ ได้ป่ะ โอ้โหยังไม่ถึง โคนนะครับ ได้เลยป่ะโอ้โหได้โอ้ยเนาะถือหนามตรงนี้
ได้ หักไปนิดเดียว
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะโอ้โหตัวนี้แน่นตึงเลย
ได้บ่ได้บ่ได้
มาก่อน โอ้โหนี่น้องเดฟ
ได้นะครับ ลูกนี้ได้
ปิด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 
อีกหนึ่งดอก
ค่อยๆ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 โอ้โห ค่อยๆค่อยๆลากมันยาวเกิน
ไหนที่สุดมันไม่ได้ที่
ปิดโอ้หาด มันหาด
หา มันหา
เสียง
ขออภัยนะครับ
โอเคเหมือนเลยน้องเดฟ
ไม่ได้บอก
ปีดนี่ตัวนี้จะยาวมากเลยน้องเดฟนี่
โอ้ดอก
ถ้าลากมันจะยาวอย่างนี้แหละ
รากมันยาวมากเลยนะครับ
เราต้อง ลกกุดหรือว่างัดเยอะๆนี่ขาดแล้วทีนี้
มันกุด
ดอกนี้ขาดแล้วโอเคหมดแล้วน้องเดฟ
หมดแล้วนะคะขอออกไปก่อน
ไปเลย
ถ่ายยาก
มา เนี่ยค่ะ
ดอกจูบงามเลย
โอ้โห แน่
นะโดนช้า
ตกแล้ว
ตาไฟก็ได้บาท
นี่แน่ สวยงามมากเลยนะคะ
ดูดอกนี้ก็เอาดอกนี้ก่อน
เนี่ยนะคะ
แม่ก็จะขูดดินออกจากรากมัน
นะคะ ก็จะขูดดินออกนะคะ ถ้าไม่ขูดออกแล้วก็เวลาใส่ตะกร้ากลับบ้านก็เวลาล้างมันก็จะ
ซื้อนะ
ยากนะคะ
และก็เมื่อเอาไปทำอาหารกินมันอาจจะหัด
<laughs> เป็นว่าหัดภาษา
หัก นี่เลยหัก
หัดมันคืออะไรครับ
ก็ ดินมันแบบว่า เรา ไปเคี้ยวดินนะครับ มันก็จะแบบว่า ไม่อร่อยมัน
ก็
กรุบๆเหมือนเรา
อ๋อมันจะว่าเรา
กิน ดินเข้าไป
มาดูสิครับ ก็ได้เยอะนะคะ
เห็ดปวก
เห็ดปวกน้องเดฟนะคะวันนี้นะคะ
เห็ดผึ้งตับเต่านะคะ
นี่เห็ดผึ้งตับเต่านะคะเดี๋ยวก็จะพาน้องเดฟจะพาไปดูเห็ดผึ้งตับเต่าที่มันแอบเนียนอยู่ตรงไหนครับวันนี้ เดี๋ยวกลับบ้านก็จะ
ตรงมัน กลับเถียงก็จะพาไปดูนะครับ แอบเนียนแบบแอบมากเลยนะครับ
เห็ดนะคะนี่นะคะ
มีหน่อไม้ด้วยป่ะ
นี่เห็ดแล้วก็พี่ดอนก็
หน่อไม้
หน่อไม้
งัดหน่อไม้หน่อใหญ่ๆเลยนะคะ
แม่อันนี้พอดีเลย
ไปกลับบ้าน
ก็กลับบ้านกันนะคะตามพี่ดอนกลับบ้านนะคะ ก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะเอา เลยได้น้องเล็บคือเซ่ล้มเถอะเด้ มีเซอร์เกอร์บูทมานั่นล่ะ
ไม่เกี่ยว
เอาป้ามาเซอร์เกอร์แตะ อันตราย ทั้งยุงทั้งพะเหลือ
ยุงไม่ได้ขบเลย
น้ำกระคูด
พูดจริง หนูไม่ได้ขบเลย สักกระโตเดียว
ก็เดินทางก็ใกล้จะถึงสวนยางแล้วนะคะ กลับกันแล้ว
หาก็จะกลับเนี่ย
พี่ดอนก็ไม่รู้ แบกอะไรน้องเล็บ
แม่ หน่อไม้
ว่าไม่ได้เอาอะไรไป ใส่เลยเนาะ
ไม้เลยเจ้
น่านั่งดินแบบอ่ะ
เดี๋ยวมันขึ้นมา คนเดี๋ยวถนนนี้ก็จะขาวกว่านี้ขาวหมดเลย
ถึง สวนยางกันแล้วน้องเล็บจะรับช่วงต่อจากพ่อนะคะ <laughs> พ่อก็จะไปปิดน้ำนะคะ ไหวไหมครับ
ไหวครับ
น้องเล็บก็จะเดิน
ไม่ได้หนักเลย
เร่งรีบเลยนะคะ
ก็กลับมาจาก ไปหาเห็ดก็ได้หน่อไม้แถมมาด้วยหน่อไม้ของพ่อนะครับ พ่อไปหามา แล้วตรงนี้ก็เห็ดตาบ เห็ดปลวกนะครับ เราไปดูเห็ดผึ้งกัน
ท่านใดก็มือไม่เห็นเลยลูกถ้าท่านจะเห็นอยู่เห็น
ครับอยู่ตรงนี้นะครับแอบเนียน
เห็นอยู่
แม่
เห็นอยู่บ่
นี่นะครับ ตรงนี้เลยแล้วจะยังไม่เก็บนะครับ ก็จะแอบไว้ตรงนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเดฟด้วยนะครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย